รัฐบาลลุยปราบยางพาราเถื่อน รัฐมนตรีว่าการเกษตรทำจริงเห็นผล 60 บาทต่อ กก.รัฐบาลทำจริง นโยบายปราบยางพาราเถื่อน เห็นผลรมว.เกษตรธรรมนัสแก้ปัญหาราคายางตกต่ำ ให้เกษตรกรสวนยางล่าสุดราคาทะลุ 60 บาทต่อกก.แล้วสูงสุดในรอบ 16 เดือน วันที่ 15 มกราคม 67 นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากข้อมูลของการยางแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 14 มกราคมราคาน้ำยางพาราสดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมแล้ว ซึ่งจากข้อมูลตั้งแต่เดือนกันยายน 66 จนถึงปัจจุบันราคาขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการประกาศสงครามการลักลอบสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย โดยปราบปรามการลักลอบนำเข้ายางพาราผิดกฎหมาย เพื่อลดผลกระทบด้านราคายางพาราที่เกษตรกรได้รับส่งผลให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง และสูงสุดในรอบ 16 เดือน นางสาวเกณิกากล่าวต่อว่าร้อยเอกธรรมนัสมุ่งเน้นที่จะสร้างเสถียรภาพให้กับยางพาราด้วยการเพิ่มปริมาณการใช้ยางภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ยางของหน่วยงานภาครัฐจะต้องกำหนดเป็นนโยบายควบคู่ไปกับการเร่งปราบปรามการลักลอบนำเข้ายางพาราผิดกฎหมาย โดยทีมปฏิบัติการพิเศษ พญานาคราชทำหน้าที่สอดส่อง และเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้ายางผิดกฎหมาย ซึ่งหากพบเบาะแสผู้กระทำผิดก็สามารถแจ้งหน่วยงานผู้มีอำนาจดำเนินการจับกุมทันทีพร้อมทั้งให้กยท.บูรณาการร่วมทำงานกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร ตั้งจุดตรวจสินค้าเกษตร ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในเส้นทางที่มีการขนส่งสินค้า โดยเฉพาะตามแนวตะเข็บชายแดนประเทศเมียนมาด้วย สถานการณ์ราคายางขณะนี้ที่ดีขึ้น นอกจากปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศส่งผลให้ผลผลิตทั่วโลกลดลงแล้ว นโยบายด้านยางพาราของรัฐบาลที่ชัดเจนในการประกาศสงครามกับยางพาราเถื่อน โดยสั่งปราบปรามอย่างจริงจังของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เพราะที่ผ่านมาปัญหาการลักลอบนำเข้ายางพาราตามชายแดนส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายให้กับยางพาราในประเทศให้มีราคาที่ตกต่ำ เนื่องจากราคายางพาราในต่างประเทศถูกกว่าราคายางพาราในไทย ดังนั้นร้อยเอกธรรมนัสจึงเดินหน้าหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกยางอย่างจริงจัง นางสาวเกณิกากล่าว